สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสปูสุขคนครับ เช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ วันนี้มาอัปเดตทาง ห้องพักแดนเซอร์ครับงานต่อเติมครับตอนนี้กำลังทำห้องน้ำอยู่ด้านหลังครับผม พาพี่พาน้องไปอัปเดตเล็กน้อยครับผม ห้องนี้พอนอน พอมัดนอน สวัสดีครับ
ครับ
ปลูกกระเบื้องต้นที่พ่อปะเนี่ย
ครับ
อืม
บัวเบื้องก็ครับ
ด้านหลังดิ
ด้านหลัง
ได้เห็นยังไป อืม
พอไปแห้งนอน
ที่พ่อพ่อสำบายติโอ้ว่าอยู่ผมเหลียวมากคือไม่เห็นเห็นเอียงเนาะโอ้นอน
แม่นครับ ตาแดดตัวว่านเด้
เห็นบ่
แดดมันห่อนแม่นครับ
โอ้ยผู้เฒ่านอน
ผมยังปวดหัวเนาะว่าน
แม
ไปกินยารัดไว้
่
ห่อนครับ
จังว่าอากาศมัน ร้อนแดดเผาเนาะ
แม่นครับ
แต่นี่ก็ได้เปิดพัดลมซอยไปบ้างเหือแตกเหือแตน
ก็นี่ครับ ขนาดเป็นพัดลมนี่ครับนี่
อืม
เอ้า
อ๋อ ครับ ว่ายิ่งยิ่งหลังคาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับวันเรียบร้อย
อ๋อ
คำเอาครับเอาหอดคำเลยวันมันฮ้อน
ว่าจะโมงวันว่าจะโมง
เฮ้ย บ่นมืดมาครับวัน
อ๋อ
มันฮ้อนแม่ขึ้นไม่ไหว
ช่วงยิ่งนี่ยิ่งต่อเลยบ่หรือว่ารอมันแดดอ่อนก่อน
แต่แดดอ่อนผมจะขึ้นไปยิ่งเนี่ย
โอ้แม่นเลยมันแดดทั้งมัน
ยิ่งล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
เนาะแดดทั้งสะ
แม่นครับ ยิ่งร้อยตัวไว้ตะวัน
สะท้อนอีก
แดดอ่อนนี่ขึ้นไปยิ่งว่ะคำพอดีอากาศยังเย็นแต่ป่านยังปวดหัวหมกอยู่วัน
อืม ครับครับ โว้ยบ่ว่าเลยฮ้อนกระดอไป
เอ้านะครับผมมีร่มมันไม่อย่างเลยอากาศทั้งสี่ละนี่นิ่งๆสี่ละนี่
ผมก็คิดว่าฝนสิตกเด้เมื่อวานมันเอาแห้งวันผมต้องเหี่ยแตกเหี่ยแตน
คือว่าไปเบิ่งเห็ดไงบอกว่า
บ่ได้ไปแล้ว
เอามันสิมันไปบอกเลย
จังว่านี่ล่ะคิดอยากอยู่เด้เห็ดซื้อมาก็บ่แซ่บ บ่ซื้อซะเห็ดทางเหนือมันมันเป็นกระด้างกระด้างเป็นแข็งๆไหม
เห็ดผู้เนาะ
มันเป็นแข็งๆมัน
แม่นครับ
มันบ่ เอามาซุปแล้วเห็ดบ้านเฮามันสิเป็นออกเมือกๆลื่นๆว่าไหมแต่ว่าอันนั้นมันเป็นแข็งๆไหม
มาทำ มันผู้เดี๋ยวมันเห็ดโขกเด้มันคนละอย่าง
แล้ว กินมันกินมันขึ้นดัง
บ่
กินมันแห้งมันเป็นกิน
กินบ่หอมบ่
บ่บ่หอมบ่หอม
มันเป็นผู้
อืม
เป็นน้ำดินอยู่เด้เป็นน้ำโขก
จังว่าเพิ่นก็ว่าอยู่เห็ดภูมันบ่แซ่บว่าซั่น
ครับถ้าเป็นบ้องโคก
เห็ดตะไคร้
งานเป็นบ้องโคก
แต่ว่าเห็ดเห็ดไอ้เห็ดละโงกก็ไคแน่อยู่ก็แซ่บอยู่
มันก็เนี่ยมันแสบแล้วเนาะ
<laughs> มาตรฐานอยู่นะแต่ว่าเห็ดตะไคร้บ่แซ่บว่ะเอามาซุปแล้วบ่แซ่บว่ะแข็ง
ผมว่าเห็ดปวกแล้วสิออกเลยนี่แต่นี่
จังว่า
มันเอาบานนี่
เดี๋ยวผมจะถามข่าวเบิ่งกันถามข่าวเอื้อยเบิ่ง
เยียบๆตรงนี้ครับ
อืมเดี๋ยวสิแยบๆเบิ่ง
สุระนอนสุระอีว่า
ไปถามข่าวกันเป็นได โอ้ยโทรหาอยู่ว่าหั่นว่าอยู่คือบ่รับสายว่ะ ว่าสิโทรมาถาม
นอนแรก
อืม อันนี้พี่น้องข้างบนยิ่งเรียบร้อยแล้วมุงหลังคา ยิ่งว่าสิก่อต่ออีพ่อก็ว่าบ่สำบายก่อนย้อนเฮ็ดงาน ตากแดดวัน มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วเออพอได้อยู่ก็เย็นเย็นดีอยู่ข้างหลัง เทพื้นแล้วก็เป็นเป็นระบบดีนะครับเป็น เป็นระบบระเบียบดีอยู่ตอนแรกเป็นพื้นหญ้าพื้นนั้นทรงเป็นรกๆเป็นตาย้านไหมเป็นตามีงูเป็นจั่งซี้นะ เทพื้นลงแล้วทับแล้วก็เออโอเคดี สะอาดตาแปลนตาขึ้น ครับด้านหลัง ห้องน้ำ สามห้อง โถก็ ไว้เรียบร้อยแล้วตั้งโถไว้เรียบร้อยแล้ว ห้องใส่โถ ถามข่าวอีพ่อมาดกันนะกวนแล้วบ่เนาะ <laughs> ว่าสำบาย ว่า หลับโอ้ย ว่า เป็นจังไดแน่ว่าถามข่าว
เออ
สุขภาพบ่ร่างกายดีมื้อนี้
รู้สุขภาพร่างกายนะ
ตากแดดคักดิโอ้ยนอนรถนอนรถบ่ต้องลุกดอก
ปวดขาปวด
ผมโทรมาอยู่หั่นได้รับบ่ ได้ยินเสียงบ่
รับ รับรับอยู่กดสองเสียงมันจับไป
อ๋อ
โอ้ยให้แตกจะแขนนี่
โอ้ยคือว่าเนาะตากแดดคักโพดวินแดดเนาะพ่อ
ขึ้นยาอะไร ยิ่งแดด
กินยาไปแล้วบัดนี้กินข้าวกินยาไป
เรื่องกีฬาสุดหนึ่งสุดสอง
อืมอันนี้สุดสองสินำลงไปอีกดิ
เออ
โอ้พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน้
โอ ย ตายเลย
ให้มันไข้ก่อน
ใหญ่เพื่อคนอิดมากวะ
อืม
อิดคือท่านก็
ได้บอกเขาไปเพื่อน
บ่บอกบ่บอกตั้งแต่หนูแล้ว เล็กน้อยคนอิดมาให้แค่เลย โอ้นี่เขาว่าคนเอาไปสร้างไม่ได้เลย
อ๋อแต่ว่ามันมันเหลือข้างในหลายอยู่บ่พ่อ
หลายเดือน
อืม
ได้หลายได้หลายเติบอยู่อีก
อ๋อคันว่าเอามาก่อก่อนคันเหลือส่ำใดเราก็จัง
แม่นจังสิจังสิเพิ่มจังบ่เปลืองเงินเจ้าของนะอิดอยู่หั่นก็
สั่งเพิ่มมันจังสิบ่เปลืองงบประมาณเนาะ อืม
วางไว้ซื่อ
ครับ
อิดเจ้าของเดียวมันนี่นะ
อืม นี่นะประหยัดไปนำเนาะพี่น้อง การ save cost ไปด้วย
เสียบคอยไปนำเลย
อืม ครับ
เอาออกนี้
ช่วงนี้แฮงก่อสร้างหลายอยู่
แม่นก็เอาออกมาหันมันก็บ่หันเด่นมันก็แปลนขึ้นมาอีก
อืม
เอาไว้หันก็ ถึงเงินเจ้าของซื่อเนาะ
ครับอืม เสียดายเนาะ
เสียดาย ว่ามื้อคืนจะมาเดี๋ยวกินขนมให้ล้มแล้ว กินมีเฮียนใหญ่ก็
มัน
ออกมานอน
มันอาการขึ้นยามใดขึ้นแต่ยามคืนติ
ต้นเออ กินเลี้ยงมาเลี้ยงหมดละ
อืม
โอ้ตายตายตาย นั่นนี่
<laughs>
ใหญ่มันตนมันตัวเนาะ
อืมเอาเอาเอาพักผ่อนดีกว่าเอาบ่กวนละบ่กวนละเอาพักผ่อนซะ
โอเคโอเคสวัสดีครับ
ครับครับเอาพี่น้องทากระทาข้าวกันเด้อทางาน ให้ <laughs> พักพักกำลังคนก่อน <laughs> บ่ไหวสุขภาพบ่ร่างกาย
เออ อาจารย์สุขภาพร่างกาย
อืม อืม
สุขภาพมารับแล้ว
อืม สรุปเดี๋ยวรองานก่อครับ เดี๋ยวไปขนอิฐจากบ้านใหญ่มาจากโดมมา ประหยัดไปประหยัดไป เพราะว่างานก่อสร้างเฮาหลายซะเหลือเกินซอใช้เงินหลายแล้วก็ปวดหัวอยู่อันไหนพอ save ได้ช่วยกันก็ save พี่น้อง อืม
ตื่นบ่ล่ะ
ตื่นอยู่ ก็งอแงงอเงีย <laughs> งอเงียงอเงีย เอาไหวปะ
เฮ้ยรอมึงหันแล้ว เดี๋ยวฮ้อนปานนี้
สรุปแล้วมื้อนี้ก็มีแต่หน้างานปูกระเบื้องพี่น้อง ลงจะได้ปูกระเบื้องมื้อ มื้ออื่น
นะครับ
แต่ก็บ่คือคาดว่าสิเซา <laughs> คือรอเบิ่งก่อน
รออากาศมันก่อน
เออเออเอาเอาเอาคัน
มันบ่คือก็สิ
นี่ก็อัปเดตงานก็สิเป็นสิได้เป็นอัปเดตคนเด้บัดนี้ <laughs> ใส่เซาไข่ยามใดเด้บัดนี้ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมขอบคุณครับ